สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ล่าสุดของเล่าอย่างย่อไม่ง้อมิกซ์นะคะ พอดแคสต์ที่เก็บไฮไลท์ข้อคิด รวมมิกซ์คำคม และเนื้อหาน่าสนใจจากหนังสือที่เราอ่าน มาแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ โดยในตอนนี้เราจะพูดถึงหนังสือที่ทำให้เราสามารถหัวเราะทั้งน้ำตาในเวลาเดียวกัน ไม่ค่ะ ยังไม่ต้องถึงขั้นพบแพทย์นะคะ แต่ขอให้ทุกคนได้คิดตามไปพร้อมๆกันก่อน หนังสือที่ว่านี้ก็คือจิตวิทยาของคนโง่ หรือต้นฉบับซึ่งเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็คือ Psychologie de la Connerie โดยบรรณาธิการ ชองฟรองซัว มาร์คมิยง และแปลเป็นไทยโดยคุณภัสรัตน์ พลสุวรรณา จัดพิมพ์โดย เวอร์ชันภาษาไทยนะคะ โดยสำนักพิมพ์ Being ค่ะ จิตวิทยาของคนโง่นะคะ หรือว่าชื่อในภาษาอังกฤษก็คือ The Psychology of the Stupidity เล่มนี้ ไม่ได้เป็นคู่มือเอาตัวรอดจากคนโง่ หรือการเป็นคนโง่แต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้ว โอกาสรอดยากค่ะ ไม่ว่าคุณจะเรียนสูงแค่ไหน มี IQ สูงปานใดนะคะ หรือว่าอยู่ในสถานะไหน คุณก็มีสิทธิ์ตกหลุมพรางความโง่เขลาได้เหมือนกันหมด เพราะว่าความโง่หมุนอยู่รอบตัวเราค่ะ เราอ่าน เราฟังเรื่องราว ความโง่เขลาอยู่แทบทุกวัน หนังสือเล่มนี้พาเราไปสำรวจ โลกของความโง่เขลานะคะ ในทุกแง่ทุกมุม ผ่านมุมมองของนักจิตวิทยา นักปรัชญา นักสังคมวิทยา และนักเขียนที่ร่วมแชร์มุมมองอย่างเผ็ดร้อน มีทั้งบทสัมภาษณ์ บทความ ตัวอย่างเหตุการณ์ ทฤษฎี และก็งานวิจัยมากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับความโง่และที่มาของพฤติกรรม โง่ๆ ซึ่งแม้แต่บุคคลระดับโลกอย่างสตีฟ จ็อบส์ หรือว่าอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ก็ถูกยกเป็นตัวอย่างในหนังสือเล่มนี้นะคะ เรามาลองดูไฮไลท์ที่น่าสนใจและตัวอย่างจากหนังสือเล่มนี้กันนะคะ เจ้าของหนังสือบอกว่า คนโง่มีหลากหลายรูปแบบมากค่ะ มีทั้งโง่แบบบ้าบิ่น น่าสมเพช โง่ระดับตำนาน โง่ตาละห้อย โง่แบบหัวขี้เลื่อย โง่เปิ่น โง่งุ่มง่าน โง่หัวแข็ง โง่วางก้าม โง่เว่นเว้อ พวกที่โง่แถมยังพูดจาน่ารำคาญ เอาจริงๆนะคะ พอได้ยินสิ่งที่ตัวเองพูดออกไปก่อนหน้านี้แล้ว มันทำให้เรารู้สึกโง่ไปด้วยเลย แบบแปลกๆค่ะ ทำไมคนฉลาดถึงเชื่อเรื่องไร้สาระ บางครั้งคนฉลาดก็ตัดสินใจพลาดค่ะ หรือว่าจริงๆแล้วก็ มีแอบเชื่อเรื่องไร้สาระได้ เพราะว่ามีอคติทางความคิด หรือที่เรียกว่า cognitive bias หรือ สมองขี้เกียจจึงหาทางลัดให้กับทางออกกับทางออกของปัญหา หรือเลือกที่จะเชื่อเรื่องไร้สาระเพียงเพราะว่าคนรอบข้างหรือว่าสังคมยอมรับเรื่องนั้น ทำให้เกิด การยอมรับตามกลุ่มโดยที่ไม่มีคำถามใดๆนะคะ การเถียงกับคนโง่ค่ะ มีประโยคเด็ดว่าการเถียงกับคนโง่เนี่ยก็เหมือนกับคุณกำลังตบตีกับดัก เพราะบางครั้งเนี่ยยิ่งเถียงยิ่งเสียเวลา กลายเป็นว่าคุณเองก็ถูกดึงลงไปในวงจรความโง่นั้นด้วย ฟังดูลึกซึ้งดีใช่ไหมล่ะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Dunning-Kruger Effect ที่กล่าวถึงในหนังสือนะคะ ซึ่งอธิบายว่าคนที่มีความรู้น้อยเนี่ยมักจะประเมินความสามารถของตัวเองสูงกว่าความเป็นจริง ทำให้เกิดปรากฏการณ์ยิ่งรู้น้อยยิ่งมั่นใจมาก ฟังดูเหมือนจะดีใช่ไหมล่ะคะ แต่บางทีแล้วเนี่ยความมั่นใจ มีแต่พอดีน่าจะดีกว่าในหลายๆสถานการณ์นะคะ หนังสือยังพูดถึงเรื่องของคนโง่เช่น การชอบโยนความผิดให้คนอื่น การคิดว่าตัวเองถูกเสมอ การแสดงอาการโมโหเพื่อกลบเกลื่อน และการไม่สนใจความรู้สึกของผู้อื่น นอกจากจะพูดถึงความโง่ของคนอื่นแล้วเนี่ย หนังสือยังชวนมองให้เรา มองย้อนกลับมาที่ตัวเองนะคะ เพราะว่า เราทุกคนเนี่ยล้วนมีโอกาสที่จะเป็นคนโง่ในสายตาคนอื่นได้ตลอดเวลา แล้วก็จะไม่ค่อยมีใครยอมรับความโง่ของตัวเองนะคะ จิตวิทยาของคนโง่เนี่ยจะทำให้คุณเข้าใจว่าความโง่คืออะไร แล้วก็ไม่เผลอทำอะไรอ่องๆ รู้วิธีเลี่ยงคนโง่ หรือถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับคนโง่ได้อย่างมีความสุขค่ะ ก่อนหน้านี้เราได้มีการพูดถึงว่าหนังสือเล่มนี้เป็น มีผู้ร่วมเขียนเป็นนักคิดนักเขียนคนดังระดับโลกหลายท่านใช่ไหมคะ ตอนนี้เราเลยจะอยากจะขออนุญาตยกตัวอย่าง ชื่อมาประมาณ 2-3 ท่านนะคะ อย่างเช่น แดเนียล คานมัน ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาชาวอิสราเอลอเมริกันเจ้าของรางวัลโนเบล แดน อาริลี อาจารย์เศรษฐศาสตร์ด้านพฤติกรรมประจำสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือ MIT และเป็นผู้แต่งหนังสือชื่อดังหลายเล่มนะคะ แล้วก็ แอรอน เจมส์ อาจารย์ประจำสาขาปรัชญาจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเออร์ไวน์ และผู้เขียนหนังสือ Asshole A Theory และ Asshole A Theory of Donald Trump โดยผู้ทรงคุณวุฒิที่มาร่วมถ่ายทอดมุมมองในหนังสือเล่มนี้นะคะ พยายามจะหาเหตุผลว่าทำไมบางครั้งเนี่ยคนฉลาดจึงตัดสินใจพลาด และทำไมความโง่ถึงอยู่คู่กับมนุษย์เรามาตลอด หนังสือเล่มนี้จะทำให้คุณเปิดโลกกว้างเข้าใจความโง่ของมนุษย์อย่างลึกซึ้งขึ้นค่ะ โดยคุณจะพบว่าโลกนี้ก็มีคนโง่มากกว่าที่คิด และเราเองก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้น จิตวิทยาคนโง่ไม่ได้สอนให้เราหลีกเลี่ยงความโง่นะคะ แต่สอนให้เรารับมือและอยู่กับมันอย่างเข้าใจ ก่อนจากกันวันนี้เราอยากชวนทุกคนลองมองย้อนกลับไปนะคะว่าในชีวิตประจำวันเราเนี่ย คุณเคยพบกับพฤติกรรมที่น่าตกใจหรือน่าขำของตัวเองหรือคนรอบข้างบ้างไหม หรือเคยมีช่วงไหนที่คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนโง่บ้าง สามารถแชร์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ และถ้าคุณอยากรู้จักตัวเองมากขึ้น อยากเข้าใจพฤติกรรมโง่ๆที่เราเผลอทำกันอยู่ในทุกวัน ลองอ่านหามาอ่านกันได้ค่ะ กับจิตวิทยาคนโง่เล่มนี้ จะทำให้คุณหัวเราะและคิดตามไปพร้อมกันได้แน่นอน ขอบคุณที่ฟังจนถึงตรงนี้นะคะ และพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ